คำว่าแชมป์ไม่ได้ลอยมาจากฟ้า แต่มาจากการแสวงหาและอดทน สวัสดีครับ ชี้ชัดหมัดมวย by แซมซั่นมวยมัน วันนี้เราก็จะพากันไปดูในคู่ชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท ก็จะเป็นการพบกันระหว่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าปะทะกับนาบิลอานานปะทะกันในพิกัดรุ่น หนึ่งร้อย ไม่เกิน สี่สิบห้า ปอนด์สำหรับฝ่ายแดงนะครับผมซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านักชกจากบุรีรัมย์วัย ยี่สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติหมู่เก้าแกเป็นมวยขวานะครับผมสำหรับซุปเปอร์เล็กแกเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือ ครบเครื่องชกได้ทั้งบูทั้งบุญเลยอะสำหรับซุปเปอร์เล็กชกฉลาดแก้เกมหน้างานได้เก่ง ระบบป้องกันตัวสายตาเรียกได้ว่าอยู่ในระดับโลกเลยนะครับผมว่ากันอย่างนั้น จุดเด่นที่สำคัญของซุปเปอร์เล็กก็คือเตะหนักเตะเร็ว โดยเฉพาะแข้งขวาของแกนะครับผมที่แรงมากเตะตัดขาเตะตัดลำตัวได้หนักหน่วง เกมรับที่เหนียวแน่น ตั้งรับจับทางดี ตั้งการ์ดดีหลบหมัดได้เก่ง ไม่ค่อยพลาดไปโดนอาวุธหนักๆสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าชกได้ฉลาดใช้ศอกได้อันตรายด้วย มีลูกศอกสั้นดีศอกตีศอกสวนได้แรง มีศอกสลับลุ้นนับนอกได้ตลอดเวลาด้วยนะครับผมสำหรับวงในของซุปเปอร์เล็ก ประสบการณ์เชิงชกสูงเลยนะครับผมสำหรับนักชกตัวนี้เคยเจอคู่แข่งระดับโลกมาแล้วมากมายเคยเจอนาบิลอานานมาแล้วด้วยก็เรียกได้ว่าฝีไม้ลายมือครบเครื่องเลยอะสำหรับเจ้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแล้วจุดด้อยล่ะครับจุดด้อยของซุปเปอร์เล็กมีอะไรบ้าง เคยมีปัญหากับคู่ชกที่สูงกว่านะครับผมสำหรับเจ้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านาบิลอานานเนี่ยช่วงชกมันจะดูยาวกว่า อาจจะใช้ระยะให้เป็นประโยชน์ได้ในไฟต์นี้ ไฟต์ล่าสุดก็จบไวไปหน่อยนะครับผมนาบิลอานานก็เลยไม่ได้ปล่อยของว่ากันอย่างนั้น ออกอาวุธได้ไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่นะครับผมออกอาวุธได้ไม่ค่อยหวือหวาเหมือนรถถังจิตเมืองนนท์บางครั้งบางสไตล์อาจจะดูรัดกุมมากเกินไปหน่อย ไม่ได้เปิดเกมบู๊แบบสุดตัว แต่นั่นแหละครับผมคือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของซุปเปอร์เล็กที่ทำให้เขาชกยากขึ้นในทุกวันนี้ สิบเอ็ด ไฟต์หลังหลังจากที่แกได้แชมป์มา แกก็ยังไม่เคยแพ้ใครมาเลย ฟอร์มช่วงหลังที่แกขึ้นชกเอาไว้ในรายการวันก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยนะครับผมก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่าไฟต์นี้เขาจะป้องกันแชมป์มวยไทยสมัยแรกของเขาได้หรือไม่สำหรับเจ้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า แล้ววันนี้นะครับผมเขาก็ต้องมาเจอกับนาบิลอานาน นักชกลูกครึ่งไทยแอลจีเรียอายุ ยี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร ปัจจุบันซุ่มซ้อมอยู่ที่ค่ายเมดี้ซาตู แกเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าดีฝีมือ ครบเครื่องออกอาวุธได้หลากหลายเลยนะครับผมช่วงชกยาวเข้าถึงติดประชิดตัวยาก ตั้งแต่แกปล่อยน้ำหนักขึ้นมาต่อยใน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์แกก็ยังหาตัวจับได้ไม่เจอเลยสำหรับเจ้านาบิล จุดเด่นของนาบิลนะครับผมที่เห็นได้ชัดเจนก็คงจะเป็นช่วงชกและความสูงที่ยาวกว่าใครเขาเพื่อน ด้วยอาวุธที่ยาวกว่านะครับผมแกก็จะใช้หมัดเย็บและลูกถีบสกัดกดดันได้ดี พลังหมัดที่พัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับผมสำหรับนาบิลหลังจากที่น็อกนิโคมาได้อย่างสวยงามแม่หมัดของเขาก็ดูอันตรายขึ้นอย่างเห็นได้ทันตาเลยสำหรับเจ้านาบิลอานานเป็นมวยหนุ่มสดและพลังเยอะกว่าแน่นอนนะครับผมเพราะว่าอายุมีเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้นกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาความแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเลยสำหรับนาบิลอานานความมั่นใจในตัวเองสูงหลังจากที่ได้แชมป์เฉพาะกาลไป นาบิลก็มีความมั่นใจในตัวเองเยอะเลยนะครับผมมีความมั่นใจในพลังหมัดและฝีไม้ลายมือของตนเอง สีหน้าแววตาตอนมาเจอรุ่นพี่อย่างซุปเปอร์เล็กแหมไม่ยิ้มสักนิดไม่ยิ้มสักหน่อยเลยนะครับผมสำหรับเจ้านาบิลอานานแต่จุดด้อยของนาบิลอานานมันก็คงมีอยู่นะครับผมนั่นก็คือเกมรับที่ยังมีช่องโหว่เคยพลาดท่าง่ายๆให้กับซุปเปอร์เล็กไปในไฟต์แรกแล้ว ประสบการณ์ก็ยังดูน้อยกว่าด้วยแม้จะมาแรงก็จริง แต่ประสบการณ์การผ่านมวยก็ยังดูน้อยกว่านะครับผมสำหรับเจ้านาบิลอานานสรุปนะครับผมสำหรับคู่นี้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยมันจะมีความนิ่งประสบการณ์ความเก่าและอาวุธที่ครบเครื่องมากกว่า ส่วนนาบิลอานาเนี่ยมันจะมีพลังหมัดช่วงชกและความสดนะครับผมถ้านาบิลมาแก้เกมจากไฟต์แรกได้ดี ใช้ช่วงชกให้เป็นประโยชน์ไม่พลาดท่าง่ายๆ เขาก็น่าจะมีโอกาสชนะซุปเปอร์เล็กไปได้เลยนะครับในไฟต์นี้ แต่ถ้าหากซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ายังคงคุมเกมได้ใช้อาวุธที่ตนเองถนัดได้ดีเหมือนเดิม เขาก็มีโอกาสปิดจ็อบนาบิลได้อีกครั้งหนึ่งเลยอะน้ำหนักซุปเปอร์เล็กใน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นี่บอกได้เลยนะครับ ว่าอาวุธแกหนักแรงดีจริงๆ ฟันธงนะครับผมสำหรับคู่นี้มองไปมองมาส่วนตัวของผมผมก็ยังออกชอบไปทางมุมแดงมากกว่าอยู่ดีคู่นี้ผมยังออกชอบไปที่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ามากกว่านะ เหตุผลหลักๆก็คือประสบการณ์การผ่านมวยที่ดูเหมือนว่าจะดูดีกว่า เกมรับก็ดูเหมือนว่าจะเหนียวแน่นกว่าด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าซุปเปอร์เล็กฝีไม้ลายมือครบเครื่องกว่าเยอะเลย มีลูกเตะที่หนักมีศอกอันตราย และยังรับมือกับคู่ต่อสู้ที่เดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะได้อย่างดีด้วย แม้ว่าวันนี้นาบิลจะพัฒนาขึ้นมาเยอะ มีพลังหมัดและช่วงชกที่ได้เปรียบ แต่เขาก็ยังมีจุดอ่อนเรื่องเกมรับนะครับผมสำหรับเจ้านาบิล ถ้าแกแก้เกมได้ไม่ดีพอก็อาจจะจบแบบเดิมนั่นแหละครับผมในส่วนตัวแซมสันมองว่าอย่างนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกระดูกมวยการผ่านมวยซุปเปอร์เล็กค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองสูงเลย ดูจากการเปรียบเทียบคู่ระหว่าง สาม เอ กับโจนาธานดีเบลล่านะครับผมซุปเปอร์เล็กค่อนข้างที่จะมั่นใจและให้ความสำคัญไปที่กระดูกมวย คือแกเนี่ยเคยให้เหตุผลว่ากระดูกมวยของคนที่มีประสบการณ์ในการผ่านมวยมาเยอะๆเนี่ยกระดูกมันค่อนข้างที่จะแข็งและทนทานกว่านักมวยปกติทั่วไป ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องเตะแล้วครับผมแค่ยกบางก็สามารถสร้าง damage ให้คู่ต่อสู้ได้แล้ว ผมว่าลึกๆแล้วซุปเปอร์เล็กเนี่ยน่าจะมั่นใจในตัวเองหลายๆ อย่าง และมีความมั่นใจในตัวเองที่จะชนะนาบิลได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นความหนักความไวกระดูกมวยที่ดูแข็งแกร่งมากกว่า จนสภาพจิตใจนะครับผมที่ดูเหมือนว่าจะดูดีกว่านาบิลด้วย ก็คิดเอาละครับผมออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าแม่จะน็อกนาบิลยก สอง ยก สาม ว่ากันอย่างนั้นเลย ผมก็มองแล้วว่าไฟต์นี้ซุปเปอร์เล็กน่าจะมีของแน่นอน แล้วท่านผู้ชมล่ะครับผมมองว่าอย่างไรแชมป์จะอยู่ที่เดิมหรือไม่ หรือว่าแชมป์จะเปลี่ยนมือก็กดถูกใจแล้วก็มาพูดคุยกับแซมสั้นได้เลยนะครับผมแล้วสำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์มวยแซมสั้นขอฝากไว้ด้วยนะครับกลุ่มมวยหูรู้ข้อมูลชี้ตัวเล่นเน้นกำไร สั้นกระชับฉับไวเสมือนได้ไปเชียร์อยู่ที่ขอบเวทีทันทุกเหตุการณ์ชำนาญทุกพื้นที่ก็อย่าลืม add กันไปได้เลยนะครับที่ เอส เอฟ เอส เก้าสิบเก้า อย่าลืม at sign ด้านหน้า หรือคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างแซมสั้นก็ปักหมุดเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับแหมเดี๋ยวแซมสั้นจะทำคลิปเต็มแบบ สิบ คู่ สิบสอง คู่มาให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันเลย รอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เอาคู่นาบิลกับซุปเปอร์เล็กไปก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ